สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของสมมติทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีกับต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้พายุฝนนะคะโหมกระหน่ำลงมาอย่างแรงเลยนะคะพี่น้อง มดนั่งอยู่ในร้านนี่เลยนะคะ แรงมากๆเลยค่ะ ดีว่าเก็บโคมไฟเข้ามาทันนะคะ โอ้ น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยนะคะ เก็บโคมไฟเกือบไม่ทันเลยนะคะพี่น้อง แรงแรงมากเลยนะคะ ฝนตกแดดออกอีกต่างหากนะคะ ฮะ
น้ำท่วมรถน้ำใส่ถังรถเนี่ย
แดดออกเลยนะคะพี่น้อง เอา ภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะ
กัดไก่
ฝนตกแดดออกนะคะ
ไปแล้วนะ
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายให้กล้องด้วยจ้า น้องสาวนะคะ มาเอาประทีปนะคะ ไปขายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วค่ะ รถน้องนะคะมารับเอาของนะคะ ดีนะว่าคุมทันนะคะ ไม่งั้นเปียกฝนหมดเลยตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะ ลงมาแบบ บ้าบิ่นมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวมดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมดขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ฝนมาถล่มช่วงที่ขายประทีปโคมไฟอยู่ที่หน้าร้านนี้พอดีนะตกแรงตกหนักมากแล้วทำท่ามืดมาโน่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ